สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้า สวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามเด้อจ้าพี่น้อง เอฟ ซี จ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้าขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าที่คอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะจ้า มาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมวันที่สิบสี่เดือนสิบจ้าวันเสาร์มาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าสำหรับผลของวันที่สิบสามวันศุกร์จ้า สำหรับวันศุกร์แนวทางลาวพัฒนาของเฮาปังยินดีกับ เอฟ ซี ที่ตามด้วยจ้า สำหรับผลฮานอยของวันที่สิบสามสูตรมัดรวมเด่นสองตัวจ้าศูนย์กับเก้าวิ่งลูด ผลจ้าเฉพาะกิจ หนึ่งหกหก สี่สองอ่าสำหรับเฉพาะกิจพลาดไปเนาะจ้า สำหรับน้อยพิเศษจ้าหาเก้าสองจับคู่เข้ากันไปตรงๆมาตัวเน้นเต็มเต็มเก้าสองรอบพิเศษเด้อจ้าเด่น เก้าวิ่งลูดเก้ามาจ้าล่างออกแปดแปดพลาดไปจ้าสำหรับ น้อยปกติจ้าหกสองศูนย์บนจับคู่เข้าไปศูนย์สองโหเน้นเอาศูนย์สามเนาะจ้าอ่ะบ่เป็นหยังจ้าศูนย์สอง เด่นศูนย์วิ่งลูดศูนย์มาจ้าล่างออกเจ็ดสองพลาดไปเนาะจ้า สำหรับน้อย วี ไอ พี จ้าบนออกแปดหนึ่งศูนย์โอ้โหมือนี่ขามหนึ่งศูนย์เนาะจ้ามาเด่นศูนย์วิ่งลูดศูนย์จะฐานนำไปวิ่งไปรูดกับพอสิมีโชคอยู่บ้างเนาะจ้ารอบปกติอ่ารอบ วี ไอ พี หนึ่งศูนย์เนาะจ้าล่างออกหนึ่งเจ็ดพลาดไปจ้า สำหรับสุดสามตัวของเฮาพลาดไปเนาะจ้าสุดสามตัวบ่โดดเนาะจ้า อันนี้หกสองศูนย์แอดจอยหายห้าศูนย์สามยินดีกับ เอฟ ซี ที่ตามจ้าสำหรับฮานอยวันที่สิบสามสูตรมัดรวมเข่าสองน้อยจ้า ตามกันต่อรุ่นกันต่อกับฮานอยวันที่สิบสี่วันเสาร์จ้า ฝากคำเตือนไว้นิดหนึ่งเนาะจ้าเอจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อจ้าบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันจ้าถ้ามักถ้าชอบคอยตามบ่มักบ่ชอบกะสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้าอันนี้คือบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดจอยด้วยเนาะจ้าเป็นกำลังใจให้กันและกันจ้าฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เนาะจ้าขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามพอจ้า สำหรับ มัดรวมมื้อนี้ให้เด่นวิ่งลูดอยู่ที่ สี่กับแปด เด่นสี่วิ่งลูดสี่จับคู่สี่หา สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า เด่นแปดวิ่งรูดแปดจับคู่แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม กันจ้าเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้าจ้ะ เพราะว่าเก้าสี่สี่เก้าตัวเดียวกันเนาะจ้ะสุดเด่นนะก็เอาเก้าห้าละกันจ้ะสามตัวจ้า สี่แปดเก้า เก้าสี่แปดอ้าว ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะสามตัวจับให้อยู่ที่สี่แปดเก้า สี่เก้าศูนย์ ศูนย์สี่หก อีกสุดหนึ่งจ้า แปดสี่ห้าจ้ะ สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า ขอเน้นอยู่ที่แปดสี่ห้า กับ สี่แปดเก้าชุดกันขอเน้นอยู่ที่เก้าห้า แปดสาม แปดสอง สี่เจ็ดสี่หกจ้า สำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมมื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็ลองเปรียบเทียบพิจารณาเบิ่งเนาะจ้า ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางโชคดีเฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า